ครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ตลาดหุ้นไทยนะคะบวกขึ้นมาจากแจ๊สอย่างแรงเลยนะคะ คุณกรภัทรมองเป็นยังไงบ้างตลาดวันนี้
ครับจริงๆก็ ตัวที่สร้างโมเมนตัมให้กับเซ็ตก็ส่วนหนึ่งต้องบอกเป็น ตัวจัสมินด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ
เพราะวันนี้ก็ บวกขึ้นมาค่อนข้างร้อนแรงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ตัวจัสมินเองเนี่ยก็มีผลต่อดัชนีนะครับจริงหลายคนเห็นแจ๊สขึ้นมาเยอะมากนะครับจริงๆแล้วน้ำหนักดัชนี ไม่ได้เยอะนะครับ ศูนย์จุดสาม จุด
อืม
นะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ที่ขึ้นมาเนี่ยดันดัชนีขึ้นแค่ ศูนย์จุดสาม จุดของเซ็ต
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าจริงๆแล้วเอ่อสิบสามจุดเนี่ย ตลาดขึ้นมาจริงๆนะครับวันนี้คือเซ็ตก็คือเป็นเทรนด์ของการฟื้นตัวขึ้นมาจริงจริงๆวันนี้ต้องบอกว่า โมเมนตัมการลงทุนเนี่ยนะครับถือว่าดีกว่าที่ผมคิดไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
จริงๆภาพวันนี้ผมคิดว่าตลาดจะ บวกก็บวกเล็กน้อยนะครับไม่น่าจะบวกเยอะแต่วันนี้คือบวกค่อนข้างเยอะแล้วก็ถ้าดูภาพเชิงเทคนิคประกอบเนี่ย ก็เบรกนะครับแนวต้าน เส้นค่าเฉลี่ยทุกเส้นขึ้นมาได้ทั้งหมดเลยนะครับขึ้นมาที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสองจุดเจ็ดสาม จุดแล้วนะครับ ก็ยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยห้าวัน แล้วก็ ยี่สิบห้าวันแล้วนะครับก็ถือว่าถ้าดูภาพเชิงเทคนิคประกอบเนี่ยก็ต้องบอกว่าโมเมนตัมค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าการฟื้นตัวของดัชนีรอบนี้เนี่ยเป็นลักษณะการขึ้นมาแบบ V shape นะครับเพราะฉะนั้นภาพในเชิงเทคนิคหลายคนอาจจะมองว่าอาจจะมีจังหวะของการพักตัวบ้างนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองข้ามไปตรงนี้เนี่ย แรงส่งยังเป็นเรื่องตัวทิศทางเม็ดเงินนะครับยังคงเข้าเอเชียต่อเนื่องนะครับก็อาจจะมีแนวต้านที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับเพราะว่าแนวต้าน หนึ่งสี่เก้าสี่เนี่ยนะครับก็คือวันนี้ก็จริงก็ขึ้นมาเกือบเกือบชนแล้วนะครับก็จะมีแนวต้านไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย ซึ่งเป็นแนวต้านจิตวิทยาด้วย แนวรับดัชนีก็จะอยู่ในกรอบแนวรับที่ หนึ่งพัน สี่ร้อยแปดสิบ นะครับกับ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม จุดนะครับเสร็จวันพรุ่งนี้ก็ ถ้าดูเชิงเทคนิคก็น่าจะมีโมเมนตัมเชิงบวกนะครับแต่ว่าข้ามไปวันพรุ่งนี้ก็ใกล้ เอฟ โอ เอ็ม ซี ด้วยตลาดมีภาพการ ไซด์เวย์นะครับออกด้านข้างก็ได้เหมือนกันนะครับในมุมมองเราครับเพราะฉะนั้นในแง่กลยุทธ์ตอนนี้ก็ยังคงเน้นเลือก Mid Small Cap นะครับวันนี้เราเห็นว่า Mid Small Cap เนี่ย เป็นกลุ่มหลักที่ ตลาดนะครับมีการเข้ามาเก็งกำไรแล้วก็ซื้อกลับในเชิงพื้นฐานพอสมควรเหมือนกันนะครับก็ในเชิงพื้นฐานเรายังคงชอบนะครับหุ้นหลักๆก็จะเป็นพวก บี เจ ซี นะครับที่เรา ยังคงแนะนำซื้อนะครับก็เหลือแนวต้าน สี่สิบสี่ บาทนะครับสำหรับตัว บี เจ ซี ก็ต้องลุ้นเบรกตรงนี้ขึ้นมาได้เนี่ยการขึ้นไปที่ สี่สิบหก นะครับก็มีโอกาสแนวรับหรือว่าจุดตัดขาดทุนก็ยังคงอยู่ที่ สี่สิบสอง เหมือนเดิมนะครับ เอ่ออีกตัวหนึ่งนะครับก็ที่เราแนะนำตัวนำยงเทอร์มินอลก็ ยังเป็นเทรนด์ของการค่อยๆฟื้นขึ้นมาครับภาพเทคนิคอาจจะไม่สวยอะไรมากมายแต่ว่าเป็นที่ลักษณะของการซื้อลงทุนนะครับ จุดนี้เราก็ มองแนวรับ สิบสาม บาทนะครับต้านบนยังอยู่ที่บริเวณ สิบสามจุดเจ็ด สิบสามจุดเก้า นะครับถ้าเบรกได้ก็จะเป็นเทรนด์ขาขึ้นรอบใหม่ของตัวนำยงครับที่เราแนะนำ ในส่วนของตัว เอ่อ mid small cap อื่นๆที่มี volume โดดเด่นนะครับ ก็จะมีตัวคามานะครับ ซึ่งเป็นสัญญาณการกลับตัวขึ้นมานะครับ แล้วก็เก่งในเรื่องตัวทิศทางยอดขายไตรมาสสามนะครับ ที่มีโมเมนตัมเชิงบวก แล้วก็ earning จะได้ออกมาในทิศทางเดียวกันก็จะมีแนวต้านสั้นๆที่ สาม บาทนะครับ ถ้าผ่านได้ก็ดูที่ สิบสี่ บาทสำหรับตัวคามานะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวเกษมราษฎร์นะครับ ตัวเกษมราษฎร์เนี่ยพักเหนือเทรนขาขึ้นนะครับ ให้จับตาแนวต้าน สิบสอง บาทไว้นะครับเบรกได้ก็น่าจะมีโอกาสกลับมาที่ สิบสองบาทห้าสิบ กับ สิบสาม บาทนะครับแนวรับบริเวณ สิบเอ็ดจุดเจ็ด กับ สิบเอ็ดจุดห้า ครับ เป็นสองแนวรับครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ แนะนำต่อสองตัวคามาดกับเกษมราษฎร์
ครับก็เป็น follow up นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว Better World Green วันนี้เป็นภาพพักตัวนะครับพี่ม่อน การพักตัวจะมีแนวรับบริเวณ
ค่ะ
สองบาทสิบหก นะครับ ถ้าพักแล้วดีดต่อ คือสัปดาห์นี้เป็นเรื่องตัวการเข้าไปประมูลนะครับโรงไฟฟ้าขยะอุตสาหกรรม ห้าสิบ เมกะวัตต์นะครับ ก็จะเปิดยื่นขอ พี พี เอ กันวันที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับ แล้วก็ พี ดับเบิลยู จี เนี่ยก็เข้าไปยื่นโดยตรงด้วย แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่อาจจะร่วมกับตัวโรงไฟฟ้าตัวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ในส่วนของตัว เอ็กโก นะครับ เพื่อพัฒนาโรงไฟฟ้าขยะอุตสาหกรรมร่วมกันนะครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมก็ยังเป็นหุ้นที่ผมคิดว่ามีโอกาสที่ชนะการประมูลในส่วนนี้อยู่ ก็แนวต้านด้านบนก็ดูที่บริเวณไฮเดิมวันนี้นะครับ สองบาทยี่สิบแปด นะครับ เบรกได้ก็ดูที่บริเวณ สองบาทสี่สิบ สำหรับตัว Better World Green ส่วนตัวพลังงานไฟฟ้าที่มีสัญญาณการฟื้นตัวขึ้นมาต่อเนื่องนะครับ ก็คือ พี เอส ที ซี นะครับ ตอนนี้กำลังเป็นเทรนขาขึ้นระยะสั้นนะครับ จะมีกรอบแนวต้านที่ ศูนย์จุดหกเจ็ด กับ เจ็ดสิบ สตางค์นะครับ แนวรับอยู่ที่ ศูนย์จุดหก กับ ศูนย์จุดห้าแปด นะครับ ก็เป็นหุ้น Mid Small Cap ที่ยังคง follow up ได้อยู่ในตอนนี้นะครับ ที่เราแนะนำข้ามมาดูตัว ซีรีส์ U นะครับพี่ม่อน
ค่ะ
ก็จริงๆก็ต้องบอกว่าได้ตามเป้าเนาะนะครับ ขึ้นมาบริเวณ เก้าสี่แปด แล้วก็เบรกขึ้นมานะครับ ขึ้นมาแบบนี้เนี่ย คนที่ลองทำยังไงดีนะครับ ก็ถ้าถือลองต่อนะครับ เราจะมีจุดล็อก profit ที่ขยับขึ้นมานะครับ บริเวณ เก้าสี่สามจุดสี่ นะครับ ถ้าหลุด เก้าสี่สามจุดสี่ ก็ต้องล็อกหน้าลองนะครับ ส่วนแนวต้านด้านบนเนี่ยนะครับ ภาพแบบนี้เนี่ยนะครับ ให้ดูต้านย่อยบริเวณ เก้าห้าห้าจุดแปด นะครับ เบรกได้จะไปที่ เก้าหกศูนย์ นะครับ เป็นเป้าหมายถัดไปครับ
เก้าอะไรนะเบรกนะฮะ
เก้าห้าห้าจุดแปด นะครับ ถ้าเบรกได้ก็จะไปที่
ถ้าเบรก
เก้าหกศูนย์ นะครับผม
เก้าห้าห้าจุดแปดก็ไปเก้าหกศูนย์เลยนะฮะ
ใช่ครับ แต่ว่าถ้าหลุดลงมาก็เมื่อกี้นะครับบริเวณ เก้าสี่สาม เก้าหกหก
วิธีการ
ถ้าหลุดเราล็อก profit ครับผม ครับ
วิธีการของคุณกรภัทรนะเบรกกับถ้าหลุดล็อก
ครับผม
profit นะฮะมี
ครับผม
หลากหลายรูปแบบที่จะไม่ให้เกิดความเสียหายนะคุณผู้ชมต้องฟังช้าๆชัดๆแล้วก็คือในส่วนของทางด้านซีรีส์อยู่นะฮะค่ะแล้วก็ในส่วนของด้านทองคำล่ะคะ
ทองคำนะครับพี่ม่อนก็
อือฮึ
ออกด้านข้างนะนะครับทำสัญญาณการกลับตัวแต่ว่ายังไม่ให้แข็งแรงมากจริงๆได้ผมแนะนำ trading long อยู่นะพี่ม่อนก็
อือฮึ
ดูที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก ก่อนนะครับ ผ่านได้ก็ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ แนวรับก็ หนึ่งสามศูนย์ห้า นะครับผม เป็น trading long ครับ
ผ่านได้ก็ เป็นอันเดิมพันห้าร้อยห้าสิบเหมือนเดิมนะ
ครับผม ใช่ครับผมครับ
อ๋อกรอบนี้นะฮะ
ครับ มีคำถามไหมครับพี่ม่อน
โอเค เออเดี๋ยวเดี๋ยว
หรือหมดเวลาแล้ว
<laughs> ยังยังยังเดี๋ยวพี่ป้อมก็ต่อ S อ่ะเขาต่อดี
อ๋อ
ดับเบิลยู นะฮะ
อ๋อ ดี ดับเบิลยู ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ก็เดี๋ยวนะฮะ โอเคได้ได้โมโนโมโนนี่ของคุณอ๋องแกแนะนำเมื่อเช้า ของคุณเอสเท่าไหร่
โมโนก็จริงๆก็แฟนเราเลือกจากสี่บาทสี่สิบหก เราเป็นแฟร์
แปลเท่าไหร่นะจะเป็นลง
สี่บาทสี่สิบหก
ห้าบาทเลยเหรอ
สี่จุดสี่หกนี่มัน
โอเคโอเค
แต่เป็นแฟร์ปีหนึ่งเจ็ดนะแต่ว่าก็คือเรามองฐานกำไรก็น่าจะฟื้นตัวขึ้นมาต่อเนื่องนะครับ ก็จริงๆถ้าดูโมโน
อืม
แนวต้านสามหนึ่งสี่ นะครับ ต้องเบรกได้ก่อนนะครับ ถ้าเบรกได้จะเป็นเทรนด์การกลับตัวแล้วก็ขาขึ้นระยะสั้นรอบใหม่
อืม ค่ะได้ค่ะ
นะครับ จุดจุดในการถอยจริงๆก็จะถอยเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าจะ
อืม
stop loss ก็ สองจุดแปดห้า นะไม่ควรย่อหลุดครับ
อืมอ่ะอ่ะได้ เดี๋ยวตามกันไปโมโนเนาะเห็นก็ตามกันแล้วรอบนี้โอเคขอบคุณมากนะ
ครับผม ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะนั่นก็เป็นรายละเอียดของคุณกรภัทร วรเชษฐ์